สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาชมไผ่นางฟ้าสีหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ของทางสวนเลยค่ะ สังเกตว่า กอจะไม่ใหญ่มากนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ทางสวนขุดแยกเง่าออกชำถุงทุกปีเลยนะคะ เป็นไผ่ลำต้นสีเหลืองค่ะ ตัดสลับกับลายสีเขียวแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นไผ่ลำตรงไม่มีหนามนะคะ เห็นลายกันชัดๆเลยค่ะ
มาเลยมีอยู่สองกองเลือกได้กองเดียว กองนี้ เนี่ยกองนี้ก็ใส่รองเท้าได้นะกองหนึ่ง
ที่เห็นลำด้านหลังนะคะ ที่เป็นลำสีเหลืองเข้มก็คือตัวนี้ ก็คืออันนี้คืออายุของเขาเริ่มเยอะแล้วนะคะ จากที่เห็น ลำยังเป็นสีออกหม่นๆอยู่ ตัวนี้ก็คือ
เลือกเลย
หน่อที่แทงออกมาใหม่ค่ะ
กองนี้เดี๋ยวนี้เข้าใจขยุ่มแล้ว กองนี้ยังไม่ขยุ่ม
จากที่เห็นว่าลำต้นของเขานี่คือยังไม่ใหญ่นะคะ
เข้าใจขยุ่มแล้ว
ลำต้นจริงๆของเขาจะมีขนาดของลำที่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยค่ะ
เลือกแล้วไปที่อยู่ในนี้
ไผ่ปลูกประดับสวยงามค่ะตัวนี้
ไอ้หน้าหมา
สังเกตว่าจะยังมีแป้งอยู่นะคะ แป้งอยู่ในตัวของลำเขาอยู่
ก็
ปลูกประดับได้ปลูกใช้ลำได้นะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่ สนใจต้นพันธุ์ก็ทักมาสอบถามกับทางสวนได้ค่ะ
ออกจากหมาที่เดี๋ยวนี้
ไผ่นางฟ้าสีหมอก
นั่นยื่นหมาออกไป ที่บอกว่าให้ออกไปไง
ทักสอบถามได้ หรือว่าต้องการไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้อีกเช่นกันค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ